เราไป Hanzomon line แทนครับ คิดว่ากินซ่าไลน์เนี่ยต้องอาจจะมีการ หยุดปรับปรุงอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับ ครั้งนี้เราไม่ค่อยได้ขึ้นเลยนะครับแต่จุดไหนเราจะไปกินซ่านี่เจออีเวนต์ตลอด <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับนี่ครับถ้าตรงไปชิบูย่าฮิคาริเอะนะครับตรงไปทางนู้นแนะนำนะครับ ให้ลองไปช้อปปิ้งกันดูนะครับชิบูย่าฮิคาริเอะ โอเค มาได้แล้ว มาดูกันครับว่าไปทางไหนต่อ อันนี้ชิบูย่า Scramble Square นะครับก็เป็นของใหม่เหมือนกันเนาะ เอ๊ะ ฮันโซมอนไปทางนี้นะครับลงนี่เจอแล้วครับ B2F นะครับเขาบอกให้เนี่ย Shibuya Station ตัว Z นะครับ มีตัว Z สีม่วงอยู่ รอบนี้เราได้ใช้ฮันโซมอนแทนกินซ่านี่ก็น่าจะครั้งที่2แล้วนะครับ กินซ่าขึ้นไม่ได้เปลี่ยนไปเป็น Z แทน <laughs> เราเดินดีกว่านะครับ อยู่ล็อกขวาเราเดินเอา ถ้าอยู่ล็อกซ้ายก็ยืนรอนะฮะ โอ เค ไป Hanzomon line กัน นะครับก็สถานีก็ชื่อเดียวกันเลยครับชิบูย่าแล้วก็เบอร์01ด้วย เพราะว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆสายนะครับ ที่นี่ โอเค Z ไปทางนู้น ฮันโซมอน ดูป้ายนะครับ ใครอยากดูเส้นทาง ไว้ก่อนแล้วมาเดินตามผมนี่ก็เต็มที่นะฮะอย่าลืมดู360กันนะครับ เพราะว่า จะเห็นภาพเลย ดูได้รอบตัวนะครับว่าข้างซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยเป็นอะไรนะฮะ แล้วก็ดูทิศอะไรได้ ภาพอาจจะไม่คมชัดเท่ากับ ถ่ายจากแบบปกตินะฮะแต่ว่า คิดว่าได้ข้อมูลเยอะกว่านะ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ F Z ไหน Z ไปไหน อ้าวทำไมหยุดละจ๊ะ Z บอกไปทางนู้น นะฮะ คิดก่อน โอเคคิดว่าอันนี้น่าไป Z ได้เหมือนกัน เข้าเกตก่อน ชุบ ชุบ นี่ครับ Z 40 เมตร Basement 3 นะครับ เข้ามาในนี้แล้วก็หนาวน้อยลงหน่อย อันนี้เป็น F นะครับZ ลงทางนี้ครับ นี่เขียนไว้ งั้นเราลงครับ อ้าว นี่มันทางเดินสวนไม่ใช่เหรอ เจอเกตไอสถานีแล้วครับ Z2 ถึง Z14 เราจะไปข้างนี้ครับ ก็คือฝั่งแพลตฟอร์ม 2 นะครับ โอเคเรามารอ เดี๋ยวได้รถไฟแล้วก็จะไปลงที่สถานีZ10 นะครับ ชื่ออะไรยังไงเปลี่ยนไปเป็นพิริยะ เดี๋ยวเจอกันครับ